คำเตือน คลิปนี้อาจจะมีการใช้ของเดิมๆในการฆ่าเมลอนเพกา เอ้ย เมลอน เพราะฉะนั้นรับชมไปกันเลย เอาล่ะนะ จากคราวที่แล้วเราทำอะไรนายไม่ได้เลย บอกแล้วว่าข้าเป็นอมตะ โอเค เริ่มต่อ ว้าว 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 อ้าว พัดหน้าฉัน โอ้ย โอ้ย มันพัดหน้า มันพัดหน้า นี่แน่ อ้าว วิว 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 แมว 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 ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะว่ายาประเภทไหนก็ทำอะไรข้าไม่ได้ โอเค แล้วถ้าเป็นยานี่ล่ะ ยาน้ำกรด โอ้ อีกทีหนึ่ง แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะ บู๊ด เครื่องบดอะ อ่ะ ไม่ทำงานเฉย โว้ว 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 เป็นไงบ้าง อ้าว ฮือ ว้าว บูนบูน ว้าว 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 ตัวมันใหญ่เกิน นี่ เจอนี่เนี่ย ว้าว ว้าว ฮึด ปิ้ว ว้าว โอ้ สวยแล้ว โอ้ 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 my god สวย นายลองเหยียบอันนี้ดูดิ โอเค โอ้ เป็นไรไหม ป๊อปคอร์นอยู่ไหน ฉันอยู่นี่ โอ้ย ขาขาดไปหนึ่งข้างเลย ตายซะ เฮ้ย นายพูดผิดเสียงแล้ว นายต้องพูดเสียงแปลกๆ โอ้ จริงดิ พอดีลิ้นกระเดือกฉันมันเปลี่ยนไป โอ้ โอเค ตายซะ ทำไมเราตายแท้เนี่ยเมลอนเป็นไรไหมไม่ได้เป็นไรเลย เดี๋ยวนี้ดิ
ยังไม่เปิดเทอมอ๋อ
ฉันยังไม่เป็นไรเลย ว้าวว้าวลงไปโอ้ อาชีพอยู่ อาชีพอยู่
นี่
เฮ้ย ดีนะ
ชอบเปิดแอร์
ชอบครับ
ยิ้มหวานด้วย
เดี๋ยวเมลอน ลองเอาอันนี้อีกทีหนึ่ง เอาข้าวหลามบูดไป นายเป็นไรไหมเนี่ยป๊อปคอร์น